พบกับช่องแมงทับภู Channel นะฮะ ตอนนี้รถเครนก็มาแล้วนะฮะ FC นะครับ
เป็นเอ่อเทรลเลอร์หางโลเบตนะคะ ตัวนี้เอ่อแปดล้อนะคะ
คันแรกนะครับจำนวนห้าคันนะ FC เขามาถึงแล้ว นี่นะครับ คันที่หนึ่ง
เอาไฟสปอตไลท์
อืม
เข้าแล้วนะคะ รถเข้าแล้วนะคะ พี่น้อง
เข้าแล้วคันหนึ่งนะฮะ FC
รถคันแรกเนาะนี่นะคะ
นี่นะครับคันยาวมากเลยนะฮะอืม
ยาว
ยาวมาก
คันเดียวนี่ เราจะให้ดูคงไม่ทันละมั้งทะเบียนอะ ไม่ออกแล้ว
หวยออกแล้วใช่ไหมว่าจะให้ดูทะเบียนหวยออกแล้วนะ FC
เดี๋ยวพี่ตั้มไปเอาสปอตไลท์นะคะ
นี้เนาะนะครับ FC นะ
อ่
มาเนาะ
ครับ
า
คันเดียวนี่ก็เต็มพื้นที่แล้วโอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
อืม
แล้วอยู่สี่คันจะทำไงที
บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะสี่คันไปฝั่งนู้นด้วยฝั่งทางแปลงผักด้วยเนาะ
นายโพธิก็มาถึงแล้วนุ่นนายโพธิก็มาเร็วก็มาแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวลุงป้าเหรอนายโพธิก็มา
โอ้ขนลุกมากตอนนี้นะทุกคนนะครับรู้สึกขนลุกนะฮะ
ทำไมนะครับผม รู้สึกขนลุก
เพราะว่าเราไม่เคยนะครับ คิดว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะนะทุกคนนะครับ
อ๋ออืม
มาแล้วนี่นะคะ
มาไฟสว่างแล้วโอ้โห
ไฟสว่างแล้ว
เฮ็ดจังไดคันต่อไปสิเข้าจังไหน
เดี๋ยวผมกลับรถรถจอดอยู่นี่บ่ครับ
จ้า
จอดอยู่นี่นะ
จอดเป็นระเบียบเนาะ
จ้า
ครับผม
บ่เอาเอามามาทางนี้ก่อนเพราะว่าถ้าจะอันนี้คันนี้น่าจะใส่เสียงไหมไม่ได้เลยเดี๋ยวเออจะมีรถอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะกลับรถเอาหัวออก
อืมต้องเตรียมให้พร้อมเลยเนาะ
เตรียมเตรียมได้เลยเพราะว่าเสี่ยเล็กกำลัง
เออ มันจะได้เดินเวลาออกจะได้ออกง่ายเนาะนะครับ
เออ
เดี๋ยวทางอ่าพี่คนขับรถนะฮะจะไป
เราก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากเสี่ยเล็กว่า
นะกลับ กลับหัวครับ
เอารถมาจอดให้เราแต่งรถได้ไหมนะคะคืนนี้นะคะ
ครับผม
อืม
ครับ
เสี่ยเล็กก็บอก
เสี่ยเล็กจัดให้
เสี่ยเล็กจัดให้นะ
เสี่ยเล็กจัดให้นะ
ก็คือ
ได้ตามคำขอใช่ไหมคะ
ก็คือมาล่วงหน้าพูดง่ายๆมาล่วงหน้า
ใช่มาล่วงหน้าเพราะปกติเขาจะมาตอนอ่าพรุ่งนี้เช้าเนาะ
พรุ่งนี้เช้าเนาะตามหลักเขาก็ต้องมาพรุ่งนี้เช้าเนาะ
อืม ใช่
โอ้ยระวังรถเด้อน่ะ
นะครับ นะตามหลักคือเขาต้องมาพรุ่งนี้เช้าเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
คือคือเวลาทำงานของเขา
แต่พี่เขาก็จะเลี้ยว
ใช่ค่ะ
เนาะนะครับ
ออกมาด้านนอก
แต่นี่คือเขาให้ความร่วมมือกับนะทางคุณพอลลี่นะให้ความอนุเคราะห์เราเนาะนะ
เพราะว่าความอนุเคราะห์เราเพราะว่าเราขอนะ
นะเราอยากจะตกแต่งขบวนรถ
เพราะว่าปกติเราเออเราไม่ได้เราไม่ได้มีแผนว่าจะแต่งรถตอนแรก
ครับ ครับผม
อืมคุยกันอ่ะเขาจะมาพรุ่งนี้ทีนี้พอพอ
อืม ครับ
FC เสนอว่าน่าจะมีการตกแต่งรถเราก็เลยขอทางเสี่ยเล็กเนาะขอทางเสี่ยเล็กว่าพี่เล็กเอาเอารถมาแต่งแต่งก่อนได้ไหมเพราะว่าถ้าแต่งพรุ่งนี้มันคงจะไม่ทันมัน
ครับ ครับ ไม่ทันครับผม
แล้วใครจะเป็นคนแต่งรถคะพี่เขาเลย
ไม่ทันนะคะ อ่านี่จะให้น้องสาวนะให้คุณครูตะวันนะคะมา
คุณครูตะวัน
คุณครูตะวัน
ตามาช่วย
เป็นเป็นแม่งานว่างั้นเถอะ
เป็นแม่งานเป็นแม่งานแล้วเราก็จะขอแรงทุกคน
ครับผม แรงจากยูทูบเบอร์ทุกคนช่วย
โอเค
นะคะช่วย
กัน
ใครใครไหวก็ช่วย
กัน
ใคร
ค่ะ
ใครถนัดเอ่อใครถนัดส่วนไหน
ทำได้ท
เพราะว่าทั้งหมดมันห้าคันแล้วคันก็
แบบไหนก็ช่วยกัน
ห้าคัน
จะเป็นใหญ่ ๆ แบบนี้
ใหญ่ ๆ แบบนี้ทั้งห้าคันนะครับผม
ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณพอลลี่เอาผ้าไปจับจุดแล้วใช่ไหม
ฮะ
เอาผ้าไปจับจุดเย็บมาแล้วอ๋อ
ไม่ได้เย็บเลยเพราะว่า
ให้ให้เราด้นมือเลย
ต้องทำมือเลย
ประดับสดเลยค่ะ
โอ้เพราะว่าตอนแรกอ่าอ่าว่านึกว่าแอดมินเราจะทำไว้แล้วทีนี้ก็
อืม
คือยังไม่ทำอะไรเลยไงก็เลย
ครับ
ก็เลยโทร ก็เลยคุยกับพี่เล็กว่าพี่เล็กถ้าถ้าถ้าแบบว่ามาพรุ่งนี้ไม่ทันแน่ๆ
อืม
ก็เลยให้พี่เล็กมามาเอารถมาได้ไหมให้เอ่อคนขับนอนที่นี่ก็ได้ หรือไม่งั้นก็กลับไปนอนที่นู่นแล้วค่อยมารถกระบะกันตอนเช้าหรือยังไง
ครับ ครับ
แต่ว่าเอ่อทางทางเอ่อพี่เล็กบอกว่าคนขับก็จะนอนที่นี่
ครับผม
พอดีเอ่อพ่อเล็กก็บอกว่าเออถ้างั้นก็จะมีมีกระท่อมมีอะไรให้นอนอยู่มีที่ให้นอน
ครับผม
มีที่ให้หลับนอนอยู่
อืมครับ
จะทำพักพิงอยู่
ค่ะ
ถ้าคืนนี้เราต้องอดหลับอดนอนเพื่อองค์ปู่ป้า
มาสดๆคันแรกเลยบ่เนี่ย
คันที่หนึ่งครับ
ขาวน่าจะเป็น
คัน
ผมเพิ่งมา
ครั้งแรก
แรกคันแรก
ถึงเลยนะฮะ
ผมมาถึงปุ๊บโชคดีเลย
นะ
คุณโชคดีที่สุดในบรรดา
คลิปเด็ด
YouTube ทุกช่อง
ไปอาบน้ำเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
เจ้าคือมาถือเวลาแท้
เอ อ เจ้านี่
เจ้า
อืม
โชคดีอีหลี
ตอนแรกนะผมบอกว่าผมเนี่ยจะ
เออ
หืมขยะ
กลับพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เออ เห็นไหม
แต่ว่า
คุณมีดวงนะเนี่ย
ไม่มีเลยหนู
ผมก็เลยมีเซนส์ว่ายังไงก็ต้องได้กลับอยู่แล้วไม่
ระวังรถนะคะรถจะกลับ อ่ากลับรถแล้ว
อ่า
วันนี้ก็พรุ่งนี้
ก็จะหันหน้าสอด
ครับผม
ผมก็เลยเล็งมาเลย
เราก็จะ
เอ่อเข้าไป
แต่สุดท้ายก็แพ้น้องก้าวอีกน้องก้าวมายัง
อืม
แพ้ทั้งเก้าอีก
ไงไม่รู้เร็วกว่าอีก
อย่า
ฮะ
ไปเร็วมาเร็วนะเนี่ย
บังไฟพี่ตั้ม
เออ
เผลอแป๊บเดียวก็หายเผลอแป๊บเดียวก็มา
ปล่อยพยายามเหยียบเต็มที่แล้วสู้ สู้ช่างพงไม่ได้
สังตำก็จะเอา
สู้เจ้าได้ยังไงช่างพงไวแท้
สายไฟเนาะติดสายไฟใน FC
นั่นได้แสดงว่า
เอา
คืนนี้เราคงไม่ได้นอนกันนะคะ
มาแบบไม่ธรรมดาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วด้วย
ถูกต้องนะฮะ
โอ้โห
นะคือเราก็จะพยายาม
คือกะว่าน่าจะคือตั้งเป้าเลยว่า
เร่งมือนะฮะให้เร็วที่สุด ยิ่งเสร็จไวเราก็จะมีเวลาได้นอน
ต้องได้คนแรกว่ารถเทรลเลอร์เนี่ย
นะครับต้องช่วยกันจริง
เอาใคร
ๆ นะทุกคนนะนะฮะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างมากเลยคืนนี้นะฮะ
มีใครไปช่วยพี่ตั้มบ้างไหมนั่นอะไปเอาสายไฟที่
หลังใช่อีกโอ้
อ่า
นะ
นายโพธิขออาสาสมัครไปช่วยช่างตั้ม
ฮะช่วยยังไง
สายไฟ
อันนี้เปียก
เนี่ยนะ ฮะ
เยอะ
โอ้มาถึงก็ได้งานเลย
ไฟช็อตหรือเปล่าวะ
ไม่
พ่อเปาสวัสดีนะเจ้านะคะสลายดอก
ค่อยก็เป็นหยังงามงามยังงีบทั้งถูก
มาหน้าเขาโยโดนไฟโดนสายไฟไงน่ะ ถอยไปโดนสาย
สายไฟว่ะ
แล้วมันแล้วมันถึงได้เป็นแบบนั้น
ไอ้ไปเล่นแม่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 นั่นน่ะนี่ค่ะนี่อัปเดตข่าวล่าสุดนะคะ คุณแม่คุณพ่อก็รีบมาตามรถแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ่มสวัสดีทุกท่านที่กด
รถเทรลเลอร์นะคะ
รถเทรลเลอร์ใหญ่เลยนะคะเนาะค่ะนี่คุณพอรี่นะคะอ่าเรียบร้อยเลยนะคะเนาะ
โอ้ยขอยสิเอามือใดจำนี่คือหลายกล้องเท่
อ่ะมือ มือไม่ว่างดูคุณพอรี่นะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณพี่จันหอมสวัสดีค่ะ
ผู้เดียวคือหลายค่ะแขก
ผู้เดียวกับสี่ซ่อง <laughs> มีแต่คนฝากมีแต่คนไปซอยพี่ตำ
ดูกล้องนะคะ ดูคุณพอรี่ถือกล้องนะคะนะคะเนาะ
เก่งมาก
ค่ะสวัสดีค่ะขยายไปอะไรนะคะ
ตื่นตาตื่นใจนะพี่น้อง
ครับผมครับ
ชม ค่ะ แน่นอนนะคะ เงียบเหงาแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะรอชมค่ะค่ะจ้านะคะเนาะ
เดี๋ยวเราจะเอ่อจัดระเบียบรถนะคะ จะจอดให้เพราะว่าคันแรกมาแล้วคันที่สองมาจะได้มีที่จอดเอ่อสะดวก
อ๋อ
เนาะ
เรียบร้อย
อ่าเอาท้าย
อันนี้รถคันแรกนะ FC เนาะนะฮะก็พื้นที่กว้างอยู่นะฮะ
นะคะเนาะสวัสดีค่ะพ่อ
อืมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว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 
อืม
ไหนไหน
บ่มได้บ่มได้
มันเป็นจังไหนนี่คือได้ห้องมาพามามันหนาวบ่เดี๋ยวนี้
ห้อยก็ฟ้าวแล้วเว้ย
โอ้ ย มันฮ้อนปานนี้
ผ้าห่มเลยค่ะ แม่
แม่ทำแบบไหนไม่รู้
เอาถึงขั้นไปคือเบาโตโต้มาโลด
พ่อ
บ่แล้วเอาบางๆแล้ว
ดูแม่กับพ่อนะคะเนาะ
โอ้
พอสิมานอนในรถ
ย
แม่ออฟถึงกับต้อง
เทรลเลอร์นี่แล้ว
ว่าเอาแก้วสนะ
ลุก กำลังนอนอยู่หรือเปล่าเนาะหรือว่าเตรียมจะนอน
กำลังนอนอยู่นี่แน่เลยนะคะพ่อเปากับแม่ออฟ
เดี๋ยวเคลื่อนที่นะนี่เพื่อที่จะให้มาลงตัวนะ FC ตรงล็อก
โอ้
คือคัก
ค่ะ
อืม
พี่น้อง
ได้ถูกไหม
พี่ใหญ่วันนี้
มองงานให้คิดแบบนี้
ครับผมครับโอเคโอเคแก้ว
คันแรกนะฮะเนาะ
คดีเด้อ
เราก็จะได้ช่วยกันนะ FC โอเคก็เหลือคันที่สามสองสามสี่นะครับห้านะฮะเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เขาเรียกว่ารถหลายล้อ
subscribe ด้วยครับแม่ครับบู ชาแนลครับ